อันนี้ตอนใกล้ถึงเวลานะคะ คนก็คึกคักละ เริ่มมากัน เนาะตะกี้ตอนเบียร์มายังไม่ค่อยมีคนเนาะ แล้วก็รอแป๊บเดียวค่ะ กะเวลาให้มันพอดีหน่อย แต่ว่ามันก็มีร้านนั่งรอเนาะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ทุกคนถึงแล้ว ดูดูดู ดู โอ้โห เกาะยาวใหญ่ นี่ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ่ายให้ดู คุณลุงคนนี้ช่วยเบียร์ถือกระเป๋าตลอดเลย ขอบคุณครับ เป็นทีมงานนะคะ มีตารางเห็นปะ เวลาเข้าออกนะเพื่อนๆ นี่นะคะ แผนที่ว่ะว้ายมีแผนที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ ดูมีน้ำตกน้ำตก ตายแล้วจะต้องมาอีกกี่รอบเนี่ยจนจะครบ ก็บอกเพื่อนๆว่ามันมีรถนะคะ รับจ้างมั้งก็มาเจรจากันดู คนเบียร์กำลังเดินไปกระนู้นนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเพื่อนไปเอาห้องให้อยู่ค่ะ อยากจะบอกคนว่านี่โชว์ป้าย คราวหน้ามาก็จะ plan มากกว่านี้นะคะทุกคน คนที่นี่น่ารักเมื่อกี้แบบว่าก็มีคนแบบรู้จักเพื่อนเบียร์ก็แบบให้ไปส่งไหมอย่างนี้นะคะ รู้จักแบบอะไรอย่างเงี้ยให้ขึ้นหลังรถเลยเราก็แบบเพื่อนเราบอกว่าจะมารับอยู่แล้วก็เลยไม่เอาแต่จริงๆอ่ะ ก็ไปก็ได้นะวันหลัง <laughs> เราก็ไม่รู้ไงว่าเพื่อนยังไง แต่จริงๆคือส่วนใหญ่ก็เพื่อนเบียร์รู้จักทั้งเกาะแล้วค่ะ นี่ สะพานยาวนะคะ แต่ว่าอากาศดีมาก ให้ทุกคนเห็นว่าคือที่เนี่ยมันจะมีความเรียงรายจอดเรือแบบนี้อยู่ โดยส่วนตัวคือเพิ่งเห็นใกล้ๆ ทุกคนอาจจะบางท่านอาจจะมี experience ที่เคยเห็นแล้วใดๆก็ว่าไป นี่เห็นไหมทุกคน คือเมื่อกี้ด้วยตาเบียร์คือมันใกล้นะ แล้วมันเรียงแบบเรียงเยอะมากทุกคนคือสวย สวยมากคือภาพมันก็ บางช่างภาพบางท่านอาจจะเก็บภาพได้สวยก็ว่าไปนะคะ แต่อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยเนื้อตาของท่านเองค่ะ จริงๆนะคะ อยากให้มาเห็นเองว่าเนี่ย ฝั่งนี้จะสวยมากแล้วพระอาทิตย์อยู่กับโน้นอุ๊ยดีใจจังเลยที่ฉันตัดสินใจลากสังขารอันชราภาพมา นี่เรากำลังจะเดินไปตรงนู้นนะคะ ปลายทางเห็นปะ เพื่อนบอกว่าเขามีขายของกินด้วยนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย กำลังย่างเลยไก่นมสด เดี๋ยวเอาไก่สมุนไพร เขามี โอนได้ด้วยนะคะ โอเค ได้แล้ว เย้ เดี๋ยวเขาถือแบบนี้ถ่ายรูป น้ำมันทำอะไร มากินข้าวใช่ไหม
อะไรคะโอ้มาอีกแล้วไหนคุณพ่อมาไหมอ่ะ
โรตีค่ะ ว้าว โอ้โห ขายดีสุดๆ กล้วย อ้าว เอาเลยค่ะ นี่คือโจ๊กไก่ เยอะแยะเลย เราสั่งกาแฟร้อนมาด้วย โอ้ อันนี้ชาร้อนเหรอ นี่
กับเบียร์กับมันมีกับป๊าป๊า มันกินโรตี มันมีตัก
อันนี้เขาจะกิน น้ำแกงกับนี่เลยข้างล่างเป็นโรตี
อะไร
โรตีน้ำแกงมามีบอก รู้สึกว่านี่เป็นไฮไลท์เพราะว่าไม่เคยกิน อ๋อ อร่อยดีอ่ะ โอเค ดูหลานก็จะกินแล้ว กินอิ่มแล้ว บ๊ายบายเร็ว พรุ่งนี้มาอีก คนตอนนี้เบียร์พามาเดินดูที่พักของเบียร์นะคะ โมเดิร์นอินเกาะยาวเดี๋ยวเบียร์พามาดูด้านหน้า ตอนนี้เขาก็จะมีเป็นหลังๆไป 1 2 3 4 5 6 ประมาณนี้นะ ตอนนี้เป็น high season ราคาก็จะตามความว่า high เมื่อก่อนอาจจะแบบ 600 700 ตอนนี้เบียร์มาพักก็ 900 พันประมาณนี้นะคะ แล้วก็เต็มมากค่ะ เมื่อวานเต็มวันนี้ก็เต็มนะคะ ที่ได้มาก็เพื่อนหาให้ทั้งนั้น ตรงข้ามของโมเดิร์นข้ามถนนไปปุ๊บ ก็คือจะเป็นที่เช่ามอเตอร์ไซค์ก็คือเจ้าของเดียวกันนะคะ เบียร์ก็เช่าตรงนี้แหละ นะคะ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันก็คือเป็นน้ำมันหลอดแบบนี้ให้ด้วย นี่เห็นไหม นี่คือที่พักที่ยาวใหญ่ในคืนแรกของเบียร์นะคะ แวะตรงนี้นะคะ บาติกเดอเกาะยาวค่ะ คุณหลานขึ้นไปแล้ว ก็จะเป็นผ้าบาติกสวยๆ บาติกเดอเกาะยาว สามารถที่จะ บาติกได้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีโต๊ะให้เนี่ย ผึ่งผ้าเลยมาติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวเบียร์จะระบายสีอันนี้ น้ำมันเทสให้ป้าด้วยครับ
สีอะไร purple โอเค นี่สีอะไร
อันนั้นสีอะไรสี black ไหมลูก
เย่จะเริ่มแล้ว ตอนนี้มาร้านนี้กันค่ะ บ้านริมน้ำ รีสอร์ทเพื่อที่จะ รอผ้า ที่เราทำนั้นแห้งแล้วก็เคลือบแล้วก็ต้ม
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย for the kid โอ้เรากินข้าวกันเถอะ ก็มาพักที่ดิมันตรารีสอร์ทนะคะแมนด้าเช็คอินอยู่ นี่ ห้องทั้งหมดนะคะ เอามันมี นี่ก็คือตัวห้องพัก ราคาพันเท่าไหร่นะมามิ 1,100 นะ high season ตอนนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ขับมาเจอร้านนี้ คุณแมนด้ากับหลานบอกว่านวดดีค่ะ เดี๋ยวเรามานวดกัน นวดเสร็จแล้วหลานก็พามาเดินเล่นนะคะ เบจะพาเพื่อนๆเดินไปด้านกระนูนนะคะ เบกำลัง facing กับทะเล เพื่อนแมนด้าบอกว่าเกาะรังนก กระบี่ ตอนแรกเกือบได้ไปอยู่กระบี่นะ แต่ไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็บรรยากาศทั่วไป ก็เพื่อนๆคือ take a boat speed boat มาแป๊บเดียวมากเลยนะคะ ที่นี่ อยากให้มาเกาะยาวใหญ่ก่อนที่มันจะ เขาเรียกอะไรราคาจะสูง แล้วก็ ไม่ใช่ว่าสำหรับชาวต่างชาติอย่างเดียว แล้วคนที่นี่น่ารักมาก ที่นี่เขาก็เอา signature เบคคิดว่าเกาะยาวใหญ่คือเรือไม้แบบเนี้ย แล้วเขาก็เอามาทำเป็นแบบนี้ ซึ่งหลาย ๆ ที่ทำแต่ที่นี่มัน touch มากกว่าที่อื่นในความมันคือเกาะยาวใหญ่ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่โรงแรมยาวใหญ่วิลเลจนะคะ เพื่อนเบียร์ก็ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ คือวันนี้มากินดินเนอร์เป็นคืนสุดท้ายก่อนจะกลับกรุงเทพในวันพรุ่งนี้นะคะ ไหนอะไรมั่ง
นี่มา เอาเมนู
กินอะไร
ให้มัน
นี่ก็คือชื่อห้องอาหารนะคะ กระชังบาร์แอนด์กริลนะทุกคน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณแมนด้าเขาจะกินเป็นเซตนะคะ signature จะเป็นแบบนี้เลย เขาบอกว่าให้กินเป็น signature อย่างนี้ไป แล้วก็ให้สั่ง side dish เพิ่มเติม นี่คือมันหวานนะคะ เป็น side dish อย่างแรกที่ของใครของใคร ของอามาน อามาน ตอนนี้เราจะกินแล้วใช่ไหม อะไรเอ่ย มันเยอะใหญ่โต ว้า
มีอะไรมั่ง
ว
มี lobster ไหม
มี lobster
มี fish ไหม
มี fish
มี prawn ไหม มี crab ไหม
เรามาเริ่มกินกันเลยจ้า ที่นี่ healthy อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีอะโวคาโดซอสด้วยนะคะ เนี่ยกินคู่กับทุกสิ่งนี้ อันนี้ก็จะ introduce บอกเพื่อนๆนะคะ ทุกคนตื่นแล้วนะคะ วันนี้จะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ ก็แวะกินข้าวนะคะ ชื่อครัวนาพิซะนะคะ อยู่หน้าโรงเรียนตรงข้ามโรงเรียนอยู่ตรงนี้ ก็เป็นอาหารตามสั่งอยู่ใกล้ๆกับร้านคราวที่แล้วเมื่อวานที่เบียร์มากินเลยนะคะ นี่นะคะข้าวกะเพราไก่ไข่ ถ้าอยู่เกาะยาวใหญ่นี่ก็คือแบบว่าจะไม่มีหมูนะทุกคน งง วันนี้มากินประมาณ9 โมง คือว่าของเริ่มหมดแล้ว จริงๆเขามีข้าวราดไม่ใช่เริ่มหมดหมดแล้วด้วย ก็จะเหลือแต่ตามสั่ง แล้วก็ขนมแบบ ห่อน่ารักน่ารัก นี่เห็นใส่ไส้น่ารักน่ารัก มาอีกละ
เอาจารย์ให้เออไปวางให้
อันนี้กล้วย
วางเฉยๆก่อนถ่ายรูปหน่อย
<laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรากินไข่ลวกกัน จะกลับแล้วเขาก็จะมีคนที่เป็นเจ้าของเป็นท่าเรือ แล้วก็ตรงจุดที่ต้องซื้อตั๋วหรือจองมาก็ต้องมาตรงโต๊ะนี้นะก็คือตะที่ขึ้นเรือ ก็เป็นสะพานเดียวกันกับวันแรกที่เบียร์มาถึงเห็นปะคะ เนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบียร์ต่อไปด้วยนะคะ